I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ภาพรวมศึกพรีเมียร์ลีกสามเดือนแรกในทัศนะของอลันเชียร์เลอร์อลันเชียร์เลอร์ครับตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่ปัจจุบันนะครับ รับบทนักวิเคราะห์ให้กับ บี บี ซี Sport สื่อชื่อดังนะครับ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงผลงานของ หก สโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนิวคาสเซิลในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดได้อย่างน่าสนใจนะครับ เชียร์เลอร์กล่าวถึงเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ หนึ่งศูนย์ ว่าการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในเกมพรีเมียร์ลีกได้นั้นถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับอาร์เซนอลและมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมของพวกเขา และยังเป็นผลดีต่อการลุ้นแชมป์อีกด้วย ก่อนหน้านี้ผมคิดว่าคงมีแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลเท่านั้นที่จะลุ้นแชมป์ไปจนถึงช่วงท้ายซีซั่นแต่ตอนนี้ทีมท็อปโฟร์มีคะแนนห่างกันแค่ไม่กี่แต้มซึ่งก็ทำให้พวกเขาทุกทีมมีความหวัง สิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งก็คือการที่สเปอร์ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติพวกเขากำลังติดลมบนภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างแองเก้ ปอสเตคกู และนักเตะทุกคนกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ผมไม่แน่ใจว่าสเปอร์จะอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงได้นานแค่ไหนแต่การที่พวกเขาไม่มีภารกิจฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลนี้ จะช่วยให้พวกเขามีโอกาสติดท็อปโฟร์ได้อย่างแน่นอนมันหมายความว่าพวกเขาจะไม่เผชิญโปรแกรมที่อัดแน่นเหมือนกับทีมอื่นๆ ที่ต้องมีคุณภาพและขุมกำลังเชิงลึกที่เพื่อจะแข่งขันทั้งสองรายการ เราได้เห็นกันแล้วว่าสถานการณ์เดียวกันนี้มันช่วยให้นิวคาสเซิลคว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วได้ และตอนนี้มันก็ส่งผลดีต่อสเปอร์ด้วยเช่นเดียวกันในบางช่วงผมคิดว่าพวกเขาจะคิดถึงแฮร์รี่เคนและแต้มที่ได้จากประตูที่เขายิงได้เมื่อพวกเขาเล่นได้ไม่ดีแต่แน่นอนว่า พวกเขาจะไม่มีปัญหาใดๆที่จะชนะคู่แข่งหากไม่มีแฮร์รี่เคนในตอนนี้ การที่แฮร์รี่เคนย้ายไปยังไบเยิร์นมิวนิกก็ทำให้ผู้เล่นแนวรุกคนอื่นมีโอกาสก้าวขึ้นมา และทำหน้าที่ในส่วนของพวกเขาการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่อย่างเจมส์แมดดิสันและมิกกี้ฟันเดอร์เฟนก็ยอดเยี่ยมมากๆโดยสำหรับลิเวอร์พูลก็อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์เช่นเดียวกันแต่ผมไม่มั่นใจว่าพวกเขาจะยืนระยะได้ไหมทีมของเจอร์เก้นคล็อปมักจะทำประตูได้เสมอเพราะผู้เล่นแนวรุกมีคุณภาพแต่ผมยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเล่นเกมรับของพวกเขา ลิเวอร์พูลมักจะปล่อยให้คู่แข่งแซงนำไปก่อนซึ่งเราได้เห็นกันอีกครั้งในเกมที่เสมอกับไบรตันผมคิดว่าพวกเขาเสียประตูง่ายจนเกินไปและมีบางอย่างขาดหายไปในแนวรับ ผมรู้ว่าอิบราฮิมา โกนาเต้จะกลับมาจากอาการบาดเจ็บในเร็วๆนี้ซึ่งจะช่วยได้แต่ดูเหมือนว่าแนวรับของพวกเขายังคงสามารถผ่านไปได้ค่อนข้างง่ายและพวกเขาดูไม่แข็งแกร่งพอ จากที่ผมมองทีมที่จะจบเหนือแมนเชสเตอร์และคว้าแชมป์ลีกได้นั่นก็คืออาร์เซนอลพวกเขาเป็นทีมที่ดูมีความสามารถมากที่สุดที่จะทำแบบนั้นได้ในฤดูกาลนี้ชัยชนะเหนือทีมแชมป์เก่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลอย่างมากต่อความเชื่อมั่นและความมั่นใจของอาร์เซนอลมากๆสิ่งที่ทีมของมิเกลอาร์เตต้าทำมาตลอดก็คือการป้องกันที่ดีมากหลังจากมีโอกาส สองถึงสาม ครั้งในช่วงนาทีแรกแมนซิตี้ก็แทบไม่มีโอกาสอีกเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมาผมเห็นเพียงแค่ไม่กี่ทีมที่มีความสามารถจัดการแนวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ พวกคุณคงเห็นไปแล้วว่าทีมอาร์เซนอลณตอนนี้แข็งแกร่งกว่าฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลไม่ได้เล่นดีมากนักก่อนที่จะยิงประตูใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่พวกเขาเหนียวแน่นและแข็งแกร่งเมื่อคุณทำเช่นนั้นคุณจะให้โอกาสตัวเองเสมอ นี่คือความพ่ายแพ้ครั้งที่สามของแมนซิตี้ในสามเกมที่ไม่มีโรดี้ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาต้องระมัดระวังมากขึ้นหากไม่มีโรดี้ในสนามเราคุ้นเคยกับการเห็นแมนซิตี้ครอบครองบอลเสมอไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านแต่ดูเหมือนว่าในเวลานี้พวกเขาทำไม่ได้อีกแล้ว อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่จุดพลิกผันเล็กน้อยสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้และผมเชื่อว่าอีกไม่นานพวกเขาจะกลับมาทำผลงานได้ดีที่สุดอีกครั้ง โดยผมไม่เชื่อว่าสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้เกมล่าสุดจะต้องต่อสู้อย่างยอดเยี่ยมเพื่อเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดก็ตามแต่พวกเขายังคงต่อสู้ดิ้นรนเพื่อกลับสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีให้ได้ มันยังมีเวลาที่ลูกทีมของเอริกเทนฮากจะต้องปรับปรุงฟอร์มของตัวเองแต่ผมคิดว่าสโมสรมีปัญหาที่ถูกฝังลึกมานานต้องใช้เวลาในการแก้ไขโดยก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้นผมมองว่าแมนยูจะกลับมาติดท็อปโฟร์อีกครั้งแบบสบายๆแต่พวกเขาแค่ไม่ดีอย่างที่ผมคิดไว้ การคัมแบ็กในช่วงท้ายเกมอย่างที่พวกเขาทำในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดอาจเป็นจุดเปลี่ยนในฤดูกาลนี้ของทีมแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกรณีของแมนยูผมอยากเห็นฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านี้เพื่อบอกว่าพวกเขากลับมาแล้วตั้งแต่เปิดซีซั่นผมยังไม่เคยเห็นผลงานของพวกเขาเลยที่จะแสดงเห็นว่าพร้อมท้าชิงท็อปโฟร์ โดยสำหรับนิวคาสเซิลก็ยังพอมีเวลาที่จะกลับไปอยู่ในท็อปโฟร์แต่โดยรวมแล้วผมค่อนข้างพอใจกับการออกสตาร์ทที่พวกเขาทำได้ผมคิดเสมอว่ามันคงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะได้เข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหลังจากจบอันดับที่สี่ในปีที่แล้ว และพวกเขาต้องรับมือกับช่วงต้นฤดูกาลที่ยากลำบากพวกเขาแพ้สามเกมรวดให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลและไบรตันซึ่งเกมแพ้ลิเวอร์พูลในบ้านนั้นเสียหายมากที่สุดเพราะลิเวอร์พูลเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็ฟื้นตัวได้ดีและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกพรีเมียร์ลีกแม้ว่าจะมีผู้เล่นคนสำคัญอย่างสเวนบอตมัน โจลินตันและคอลัมวิลสันได้รับบาดเจ็บก็ตาม ยิ่งไปกว่านั้นฟอร์มการเล่นของพวกเขาในสองเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันยังยอดเยี่ยมมากอีกด้วยใช่พวกเขาโชคดีเล็กน้อยในเกมพบกับเอซีมิลานแต่ไม่ใช่เรื่องโชคเลยที่พวกเขาเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นเกมที่น่าทึ่งและหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมา ค่ำคืนแบบนั้นช่วยยกระดับสโมสรและพวกเขาแสดงเห็นถึงการทำงานอย่างหนักในปีที่แล้วอย่างชัดเจนแน่นอนว่าการออกไปเยือนเวสต์แฮมในวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันเป็นเกมที่ยากเสมอ ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้แสดงปฏิกิริยาตอบรับที่ดี และรู้สึกว่าพวกเขาควรจะชนะได้สิ่งเดียวที่น่าผิดหวังตลอดทั้งสัปดาห์ของนิวคาสเซิลคือโดนเวสต์แฮมตามตีเสมอ โกเมสขอเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดในแบบตัวเองและขอขอบคุณ เจ เค ที่สนับสนุนเขา ผมอยากเล่นได้อย่างคงเส้นคงวาและคงทนในฤดูกาลที่มั่นคงและสนุกกับการเล่นฟุตบอลมากกว่าคนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดเห็นได้ชัดเจนว่าผมมีมุมมองที่แตกต่างออกไปจากอาการบาดเจ็บในอดีต แต่แค่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวผมเองและดูว่ามันจะพาผมไปอยู่จุดไหนควบคุมสิ่งที่ผมควบคุมได้บางครั้งโอกาสก็มาถึงบางครั้งก็ไม่ผ่านเข้ามาถ้าผมสามารถย้อนมองกลับไปและผมบอกทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองฉะนั้นพาผมให้อยู่ในจุดที่ผมอยู่รู้สึกขอบคุณที่ได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้ในเวลาเดียวกันต้องรักษาความสมดุลของความกระหายที่จะทำแบบนี้ต่อไปอย่างแน่นอนช่วงเวลาในทีมของเจอร์เก้นคล็อปเจ้าของเบอร์เสื้อหมายเลขสองของหงแดงมีช่วงขึ้นขึ้นลงลงในระหว่างการคว้าแชมป์หกเมเจอร์พร้อมกับอาการบาดเจ็บที่รุนแรงหลายครั้งตั้งแต่ย้ายจากชาร์ลตันในปี สองพันสิบห้า และเขาขอขอบคุณการสนับสนุนและศรัทธาที่เขาได้รับจากบอสใหญ่ของหงแดงเจอร์เก้นคล็อป ผมคิดว่าเขารู้ว่าผมซาบซึ้งในเรื่องนี้นะโกเมสที่เซ็นสัญญาระยะยาวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากับลิเวอร์พูลกล่าวจากทีมโดยรวมและในส่วนตัวของเขาก็รู้ดีการผ่านอาการบาดเจ็บอย่างนี้และก็มีศรัทธาที่เห็นผมสร้างตัวขึ้นมาใหม่และเป็นนักเตะที่ต้องการเล่นให้กับเขามีผลกระทบกับทีมจะเป็นแบบนี้ตลอดไปมันอาจจะเป็นสิ่งที่ผมย้อนมองกลับไปเช่นกันผมโชคดีที่มีเจ้านายอย่างเขาในช่วงเวลานี้ผมรู้ดีว่ามันไม่อาจจะมองข้าม นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่สิบหกตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your love I would love to drown.